คือซื้อ blush on อันเนี้ย2อันของ Lily by Red มาเพราะว่ามันน่ารักมากฉันเลยจะมาสวอตให้ดูคือฉันซื้อเพราะมันเซลล์แหละแต่มันก็น่ารักด้วยเธอดูแบบ มันกระปุกกระปิกมากเดี๋ยวจะลองอันนี้ให้ดูก่อนนะคะ อันนี้นะคะอันนี้จะออกสีแบบส้ม อิฐหน่อยเนาะ เนื้อก็อ๋อนี่มันจะเป็นแบบ เนื้อวาวๆนะ ฉันว่ามันน่าจะใช้ทาปากได้ด้วยนะ เธอมันเขียนว่า Love Beam Mini Lip Balm คืออ่านนานเพราะว่ามันเป็นภาษาเกาหลีแต่ อ๋อมันคือ Lip Balm แล้วฉันก็รู้สึกอยู่ว่าเอ๊ะทำไมเนื้อมัน แบบ มีความหนืดๆคือแล้วมือเนื้อมันวาวๆด้วย นี่นะคะ ก็น่ารักอยู่นะ แบบส้มอิฐ แบบแดงอมส้มอิฐที่แบบมีความเป็นธรรมชาติอะหน้าตาเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มันคล้ายๆกันเลยอะแต่อันนี้จะเป็นสีแบบ ชมพู ชมพูแดง ถ้าเอาลิปบาล์มมาทาแก้มมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละมันก็จะวาวๆหน่อย